อีแบบนี้ก็เขาจะปลูกมัน
ปลูกมันก็ให้ไปถ่ายเอาชุมปลูกมัน
แต่มันหอดโวยประสานอยู่บ่
ฮอด
บ่เฮ้ยบ่ ค่อยเบิ่งบ่ ค่อยเบิ่งบ่ มันมาทางคุณบ่
ไปปลูกยอดน้ำกรดนะมันมาทั้งคูแล้วกูก็เลี้ยวประสาน
เห็นเห็นแม่นาเดว่าแห้งใช่ไหม
แห้ง
ไปจับอึ่งละมือแรงอ่ะ
เห็นมันชื้นลงมาเบิดมือเชื่อน้องเฮ้ย
เบิ่งเอาติ
ไปแล้ว
ไปโลดแดงเลย
อย่างมันเป็นเนาะแต่เอ็ดมันเฮอโง่กินมันเป็นเนี่ย
อะคอยงัวจะอยู่ที่ใดเดี๋ยวนี้ อะไรเพื่อจะเบิ่งบัดนี้ เออ
เอ็ดเขามันเส ควายเฮาเนาะ
เป็นเบิ่แล้วหน่อไม้มันยังไปดึงกินเลย เบิ่งคูแล้วไฟในกว่าหกก็ไปจนเป็นคันปล่อยขึ้น เออ ครูบากามาเลยนะ
อย่าง
โอ้ยสองสบาย
อันนั้นปลาบุ้มมันซองมันบันเดอร์แดงซองจากบ้าน เอามาน้อย
เจ็ดสิบบาท
ใบร้อยนะเฮียเอาเฮ้อไม่ออกไปซื้อเขาโลด
อันน่ะให้แม่อันน่ะไปซื้อให้นะ
แบ่งเก้าสิบก็ได้อยู่แบ่งเก้า
ไปร้อยเรื่องจ้า
มันเลอฮะก็ซื้อขนมห้อนมาแจกไม่ออกล่ะหลวงพี่
เอาแบงค์ร้อยเลยจับ
อย่าสู้กันวันเดอแดง
มาขายให้ซองละซาวซองละซาว
แม่ออกในบ้านพ่อเลย ใช้เงินเป็นนะ เยอะปืนกรอ
ใช้เป็นโคตร
ครูบาก็จะสู้ของแพงละแม่เอาอันแบงห้ำนะ
ยาอันนั้นเด้ยาเมา ยาเช่นน่ะ
อย่าบอกไหม
ไฮโซเนี่ยจักหน่อยเนาะอาจารย์
แดงแดง วัดอาจารย์ครูบาน้อยน่ะ
ยังก่อนบอก ก่อน
มือเลอ
ได้ตัวดีอยู่บ่
จ้ะ อีดว่าวมาได้
แม่น นี่แม่นสงกรานต์บ่เฮ้ย
วันนั้น
ไปอัน
ไปซอยดาวเนาะประลอง
ไปช่วยดาวมันได้ เต้นหมอลำโอ้ย คู่ปีเนาะแดงหมอลำนะ
ไปซอยดาวตัวคอยเพิ่นม้วนบุญ ปีกายนี้คุ้มค่าถ้าได้ปีกายน่ะได้ทั้งสนะได้ทั้งอัน
แดงนะได้หลายถ้าได้มันนะได้ทางชนะอาจจะ
มีคุ้มค่า
ร่ม
แดงสองร้อยเพิ่นได้อันมามา
เออ
ซักผงซักผ้าและ
กับหมอนก็มันได้หลายเด้สะ
จ้า
คอยพะ ย่างขี้ร้ายก็ได้หมอน
ยักเก็บไปแต่โหอัน
อ้าเบิ่งบ่ว่า
นั้นมัน
เออ
ให้โยมไปน้ำเดียวก็ได้ไปลง
เสือมันนะ
เออ มันมันโชคเนาะ
อีตานะมาอัน
ค่อยก็ได้กระติกน้ำ
มาหอมลูกคนมันจะเป็นตะแพง
อืม
ได้กระติกน้ำซะหันวะ
ฮะ
เรื่องโตกับมีมึงมาพักสมองมันบอกค่อยคุยเดี๋ยวค่อยนั้นแล้วค่อยไปพัก
มันถางปลาเล่า
บอก
ถางปลาเล่าอยู่นี่
บัด
มันถางปลาเล่า ถางปลาเล่าอยู่ห้วยไพศาลนี่
เจออยู่ค่อยเห็นอยู่ ค่อยมานั่งคุยเดี๋ยวก็ ว่าว่ารุดแม่งปลานี่ระวังเนอะเขาดีเมื่อเมืองเล่าวปลาอะไรวะ
มันก็คุยไล่พี่บ้ามันล่ะ ตามภาษามันน่ะล่ะ อย่าไปซ่ามันคน
บ้าเป็นบ้า
จะพี่บ้าได้จักหน่อยหนึ่ง
ว่าเราต้องใจเลย
มื่อนั้น
แต่สมัยนั้น
มื่อนั้นไปเฮิมพอจอก็
ไม่ต้องซ่า
กิ๊กกี
แต่สมัยน้ำมันมันมันลดนี้ปีนึง
เห็นเด้อแต่เฮาไปบนศูนย์
โอ้
ตั้ง
ประชุมนั้นรถจอด
รุ่นพี่ปีหนึ่งบอก
ตั้งตอนรุ่นใต้นี่ไปนะ
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อืม
ปัญญามันคุยแล้วมันจะเว่าหลายจัง
กดติดตามให้ยาด้วยค่ะ